สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านีจะเข้าครัว มาทำแกงคั่วไก่กันนะคะ สาวๆหน้าสดอย่างนี้แหละค่ะทำกับข้าว ค่ะเราก็ซื้อไก่มา1ตัวนะคะ ตัวไม่ใหญ่นะคะ มาสับให้ละเอียดเลยนี่นะคะ แล้วก็สับเป็นชิ้นๆเล็กๆนี้นะคะ ไม่ต้องเล็กมากและไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ค่ะ เราจะมาเตรียมพริกแกงกันนะคะ มาตำพริกแกงกันเองนะคะ ก็จะใช้พริกประมาณเท่านี้นะคะ นี่ ไม่ก็อย่า เผ็ดๆจะอร่อยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ครกเลย นะคะ นี่ แล้วก็ใช้ขมิ้นนิดนึงนะคะ เพื่อสีสวยนะคะ นี่ตะไคร้เราใช้2หัวนะคะ หั่นกระเทียมประมาณสัก5กีบนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็กะปินะ อันนี้ ซุปคะนอไก่นะคะตำเป็นพริกแกงใส่เกลือด้วยนะคะ เรามาตำกันดีกว่าเนาะ ค่ะ แล้วก็ใส่พริก แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปสักครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็จะการตำเลยค่ะ ตำใกล้เหลียกแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ใส่ หอมแดง กระเทียม นะคะ แล้วก็ลืมบอกไปมีรากผักชีสัก 3-4 รากนะคะ กะปิ แล้วก็ซุปไก่ 1ก้อนเพื่อความอร่อยนะคะ แล้วก็ตำต่อไปค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ ขออนุญาตตำต่อก่อนนะคะ มาค่ะ ตั้งเตาเสร็จแล้วนะคะเนาะ ก็ใส่น้ำมันไปนิดนึง นะคะ นี่พริกแกงแล้วทำตามตะกี้นะคะ ลงผัดเลยค่ะ ผัดไปนิดนึงนะคะ น้ำมันน้อยไปก็ใส่น้ำมันนิดนึง ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย เฮ้ย วันนี้เรา นี่ค่ะ แล้วก็ ขาดไม่ได้ น้ำล้างครกค่ะ เฮ้ย ฉุนพริก ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เคี่ยวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใส่ เคี่ยวไก่ไปนะคะ ก่อนจะเคี่ยวเราก็ใส่ใบมะกรูดข่า แป้นลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ แกงคั่วไก่แบบเมืองๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดฝา เนาะ ปิดฝากัน แล้วก็ต้มให้มันเปื่อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาใส่ผงนัวทีหลังนะคะ น้ำแห้งแล้วนะคะ นะคะ แล้วก็ นี่ ป้านีก็จะใส่ผงนัวนะคะ ลงนิดนึง ไม่ ใครจะใส่ก่อนใส่หลังก็ได้นะคะ แต่ของป้านีส่วนมากจะใส่ใกล้สุกนะคะ นี่ค่ะ น้ำ ใครชอบน้ำเยอะน้ำน้อยก็แล้วแต่นะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็ใส่นี่ ผักชี ใบกะเพรานิดนึง ผักชีต้นหอมนะคะ คั่วไก่เมืองเหนือ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ชิมก่อนนะคะ ชิมน้ำนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมทานนะคะ นี่ค่ะ เตรียมจานค่ะ โอ้โห เยอะมากนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ โอ๊ย แกงคั่วไก่ป้านีก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นะคะ พร้อมทานค่ะ แล้วมา เรามาทานด้วยกันนะคะ นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆ จิ้มลงไป อร่อยค่ะ อร่อย ไก่ ป้านีชอบกิน ตรงขาตรงปีกมันนี่อะค่ะ อร่อย ไม่เผ็ดมากนะคะ ลองทำดูนะคะ ลองพากันลองทำดูนะคะ สูตรป้านีเมืองน่านนะคะ ร้อนๆ ทางเหนือร้อนเริ่มร้อนแล้วค่ะ วันนี้ขออนุญาตทานก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้านีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ ขออนุญาตทานก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ